FUJI ครับ มีคนมาถามเกี่ยวกับเรื่องไอศครีมมีผลต่อมะเร็งมีผลต่อคอเลสเตอรอลหรือเปล่านะครับผมเองก็ชอบไอศครีมมากเลยครับสมัยก่อนนี่ผมกินทุกวันหลังอาหารต้องกินครับมันกลมกล่อมมันอร่อยไม่มีอะไรอร่อยขนาดนี้นะครับมีคนที่เป็นมะเร็งมาบ่อยครับว่าเป็นมะเร็งแล้วควรจะกินของที่มีแคลอรี่สูงๆมันจะได้ช่วยต่อสุขภาพร่างกายใช่ครับมันอยู่ที่ว่าเป็นโรคมะเร็งแบบไหนมะเร็งแบบระยะไหนด้วยส่วนใหญ่ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องกินอะไรแล้วป้องกันแต่วันนี้จะพูดถึงนะคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยควรจะกินอะไรและไม่กินอะไรประกอบกันไปด้วยครับเพราะในประเทศไทยในปัจจุบันนี้สองคนเป็นหนึ่งคนนะแล้วในหนึ่งปีเนี่ยจะมีคนเป็นมะเร็งถึงหนึ่งล้านคนเลยนะแล้วทุกวันเนี่ยจะมีคุณหมอมาเตือนว่าเฮ้ยคุณเป็นมะเร็งนะคนนั้นเป็นมะเร็งนะคนนี้เป็นมะเร็งนะ สามพัน คนนะวันละ สามพัน คนเลยนะเพราะนั้นหลายคนครับส่วนใหญ่ว่าฉันไม่อยากเป็นฉันไม่อยากเป็นมีคำถามต่อครับว่าคุณเคยรู้ไหมว่าถ้าคุณเป็นคุณจะต้องเตรียมอะไรบ้างคุณเคยรู้ว่าทำอะไรที่จะต้องป้องกันที่จะไม่เป็นปรากฏว่ามีคนตอบมาว่านะครับที่บอกว่าฉันเตรียมพร้อมเนี่ยมีไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่บอกว่าฉันพร้อมแล้วและไม่ใช่แค่มะเร็งอย่างเดียวนะโรคสมองอุดตันโรคหัวใจอุดตันบวกกันอีกครับเพราะนั้นวันนึงจะมีคนมาเตือนกันถึงวันละ หกพัน คนเลยนะครับถ้าเราเตรียมไว้ดีเนี่ยมันจะปลอดภัยแล้วอยู่ได้นานกว่าแล้วเราจะมีชีวิตที่มีความสุขแล้วไม่เจ็บป่วยแน่นอนครับมีผลวิจัยที่ประเทศอเมริกานะครับว่ามาดูคนที่เป็นมะเร็งแล้วเนี่ยเขามีการใช้ชีวิตยังไงเอาตัวรอดยังไงนะครับในการใช้ชีวิตนะครับเราจะได้เตรียมพร้อมกันครับในอเมริกาควรจะเตรียมพร้อมคือกินผักเยอะครับกินผลไม้เยอะกินถั่วกินธัญพืชครับเพราะกินถั่วกินธัญพืชเนี่ยมันจะทำให้มีจุลินทรีย์ที่ดีแล้วมันจะช่วยต่อสู้กับพวกมะเร็งนะครับแต่สิ่งที่ไม่ควรกินแน่นอนครับเนื้อแดงเนื้อแดงแทนที่นี้คือเนื้อหมูเนื้อวัวครับถ้าเป็นไปได้ให้กินปลาครับอาหารแปรรูปครับแป้งสาลีขัดขาวนะครับพวกขนมปังใส่ไส้ขนมปังขัดขาวพวกนี้พยายามอย่ากินให้กินข้าวกล้องครับแล้วพวกเครื่องดื่มนะพยายามอย่ากินของหวานเคยได้ยินคำว่าอาหารที่แปรรูปที่น่ากลัวที่สุดที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก ultra processed foods หรือเขาเรียกอย่างว่าอาหารของร้านสะดวกซื้อครับร้านอาหารสะดวกซื้อเห็นไหมว่าผักทำไมมันเน่ายากอาหารต่างๆเนี่ยซื้อมามันไม่เสียไม่ค่อยบูดเพราะแน่นอนเขาเขาต้องการถนอมอาหารให้มันอยู่ได้นานก็เลยมีการใส่ยากันบูดแล้วก็ใส่สีนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยในกลุ่มอาหารแปรรูปอะไรที่น่ากลัวมีการเผยวารสารการแพทย์ที่ชื่อว่า e-clinical medicine มาพูดถึงคนที่เป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยจะมีโอกาสเสี่ยงตามากขึ้นก็เลยมาตรวจคน สองพันห้าร้อย คนจากคนที่เป็นมะเร็งระยะ หนึ่งถึงสาม เขากินอาหารแปรรูปอะไรที่มีการเสี่ยงมากขึ้นคำตอบคือกินไอศครีมครับผมฟังแล้วตกใจเพราะมีช่วงหนึ่งผมกินทุกวันเป็นเวลาปีสองปีเลยนะฮะโอ้โหไขมันอุดตันเส้นเลือดครับไม่น่าเราบางทีนะผมพูดแล้วมันเออเหมือนกับติดอะเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อนอึกพออึกแล้วมันหายใจไม่เต็มปอดพอหายใจแล้วมันปวดปอดอะแล้วพอขยับแล้วมันปวดด้วยนะก็พอกินไอติมเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยนะกลับมาดูครับปรากฏว่าคนที่เป็นมะเร็งลำไส้แล้วกินพวกไอศครีมเนี่ยจะมีการเสี่ยงความเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย นะเพราะฉะนั้นไอตัวไอติมนะระวังให้ดีครับและเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าไอศครีมเนี่ยนะฮะมันเป็นไอศครีมแบบไหนเคยรู้ไหมไอศครีมเทียมไอศครีมแท้เป็นยังไงไอศครีมเทียมเนี่ยนะฮะมันคือน้ำแข็งผสมกับน้ำมันพืชนะเพื่อนๆไม่พอไอศครีมก็คือน้ำตาลบวกน้ำมันพืชบวกไขมันทรานส์อีกต่างหากแล้วไม่พอเวลาทำให้มันเย็นเนี่ยเมื่อทำให้มันเย็นแล้วเนี่ยมันทำให้เราอร่อยเวลาละลายมันหวานจนกินไม่ไหวต้องระวังให้ดีนะครับสรุปแล้วนะครับคนที่เป็นมะเร็งกินไอติมแล้วไม่ดีครับ แต่คนที่บอกว่าเป็นมะเร็งแล้วกินแล้วดีมันคือใครครับก็คือคนที่เป็นมะเร็งอาจจะเป็นระยะสุดท้ายถ้าไม่กินอะไรเลยก็ไม่มีแคลอรี่ในการเผาผลาญก็เลยต้องกินไอติมนี่ก็คืออีก stage หนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าเฮ้ยอย่าสรุปเหมารวมว่าเป็นมะเร็งแล้วไม่กินไอติมดีหรือกินไอติมดีคนที่กินอะไรไม่ได้เลยแล้วเขาชอบไอติมแล้วเขาต้องมีพลังงานอาจจะต้องกินไอศครีมแต่ถ้าเป็นไม่ได้ไม่กินดีกว่าครับเพราะมีผลวิจัยมาแล้วว่าไอศครีมคือการเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งมากขึ้นถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับขอสรุปอีกอันครับมีบางคนครับมาพูดอีกครับว่าไหนๆจะตายก็ตายไปดิไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับแน่นอนครับแต่ว่านะฮะคนที่จะตายตอนอายุสี่สิบหรือคนที่จะตายที่อายุเก้าสิบก็จะต่างกันถ้าคุณชีวิตฉันไหนๆก็จะตายแล้วคิดอะไรมากไม่ต้องมีเงินก็ได้ก็รีบเที่ยวเตะๆไปก็เที่ยวเตะๆไปก็แล้วแต่คนนะฮะผมเข้าใจนะคุณบอกว่าไหนๆจะตายแล้วไม่เห็นต้องใส่ใจเลยผมรู้อยากจะให้เข้าข้างคุณใช่ไหมแต่เสียใจด้วยเพจนี้เป็นเพจเพื่อสุขภาพผมจะไม่เข้าข้างคนที่ไม่ขยันในการใส่ใจในการดูแลสุขภาพถ้าคุณอยากมีสุขภาพดีเพจนี้ welcome ครับใครที่สนใจมันจะมีวิดีโอนึงที่ผมเคยทำไว้เป็นเกี่ยวกับเรื่องไอศครีมแท้ไอศครีมเทียมเจาะลึกว่าต้องดูแบบไหนแยกแยะยังไงนะครับมีคนแชร์เยอะเลยแล้วเพื่อนๆก็ลองเข้าไป search ดูนะครับในเพจแดงเพจฟ้าเพจดำนะมันก็จะมีชื่อตอนเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับโอเคครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์จะได้เป็นกำลังใจให้กับญาติพี่น้องคุณหรือคนที่รักสุขภาพครับบางทีเขาชอบกินไอติมแต่เขาไม่เคยรู้ว่าไอติมเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับมันไม่ได้หมายถึงว่าไม่ดีต่อคนที่เป็นมะเร็งครับไม่ดีต่อคนสุขภาพแข็งแรงด้วยครับผมเลิกกินไอติมมาสามปีแล้วฮะวิธีการทำไงฮะกินผลไม้ครับหลังอาหารเนี่ยผมกินกล้วยกินกีวีแล้วก็กินบลูเบอร์รี่เนี่ยสามอย่างนี้อิ่มท้องเลยเหมือนการกินขนมเลยแต่มันได้ใยอาหารมันได้สารอาหารมันได้พวกสารที่ต่อต้านโรคอะไรต่างๆมากมายแล้วลองกินอันนี้แทนก็ได้ครับแล้วเราจะไม่อยากกินของหวานที่ทำมาจากพวกแปรรูปครับโอเคแล้วเจอกันเพจหน้านะครับ